สวัสดีครับ จากเพจ เครื่องปั่นผลไม้สมูทตี้ครับ ความเร็วสูงครับ นะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูว่าจะแรงแค่ไหนกัน ในราคาแค่ สี่พัน นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่จะได้ก็จะมี สี่ ชิ้นนะครับ นะครับ อันนี้เป็นฝาปิดนะครับ อันนี้เป็นไม้กระบอง อันนี้ก็จะเป็นโถพลาสติกนะครับผม แล้วก็ ใบมีดจะเป็นใบมีดหกแฉกครับ ใบมีดหกแฉก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องปั่นนะครับ นี่คือตัวพระเอกของเราเลย เครื่องปั่นตัวนี้นะครับ กำลังมอเตอร์นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ สามารถปั่นได้ สี่หมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ เร็วมาก ลูกค้าบอกกันมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ปั่นทีเป็นสมูทตี้เลยอะนะครับ เครื่องปั่น ตัวมอเตอร์ ตัวเครื่องปั่นเรานะครับ จะมี เซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์ความปลอดภัย ถ้าสมมุติว่า อันนี้มันจะเป็น ในตอนที่เราใส่ ใส่ โถลงไปแบบนี้ ปึ๊บ อ่า มันก็จะปั่นได้ นี่มันก็จะปั่นทันที แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ใส่โถ นะครับ มันก็จะไม่ปั่นกัน เพราะว่า ยังไม่โดนกดเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ความปลอดภัยนะครับ นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแรงให้ดูนะครับ กับกำลังมอเตอร์ สองพันสองร้อย วัตต์ ปั่นได้ สี่หมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ ด้วยราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วิธีติดตั้งไม่ยากเลย ง่ายๆ ปึ๊บ เตรียมพร้อมปั่น ครับ เรามาเทสให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นปุ่ม ระบบปรับ ปรับด้วย ตัวนี้เปิดเครื่อง ตัวนี้เป็นตัวเปิดเครื่อง พอเปิดแล้วตัวนี้ก็สามารถหมุนปรับความเร็วได้นะครับ ปรับความเร็วได้เลย เดี๋ยวมาเทสให้ดู ปึ๊บ ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบมือนะครับ เนี่ย กระตุกปึ๊บ สี่หมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับ ด้วยราคาแค่ สี่พัน บาท ถูกนะ จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยตอนนี้ นี่ถ้าซื้อไปเปิดร้าน คืนทุนเร็วเลยแป๊บเดียว ลูกค้าหลายคน ส่งรีวิวมาให้ซื้อไปเปิดร้านเต็มเลย นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ทัก inbox มาเลยก็ได้ ขอบคุณครับ